ตอนนี้เราทำแผนกงานซ่อมรถ Atv เต็มตัวแล้วนะฮะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ใช้รถ Atv อยู่ที่เชียงรายนะฮะหรือพะเยานะครับก็สามารถนำรถนะฮะถ้าเจอปัญหานะมีปัญหาสามารถเข้ามาติดต่อที่ศูนย์ซ่อมนะครับที่สาขาบ้านใหม่ได้เลยนะครับแถวแยกไฟแดงป่าตึงนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้าหมดเลยนะฮะที่มาส่งซ่อมนะฮะ อันนี้ก็เป็น Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบนะ อันนี้สตาร์ทไม่ติดจอดนานนะครับเนื่องจากน้ำเข้าคาบูหมดเลยนะฮะน่าจะไป ตากฝนหรือลุยน้ำมานั่นเองนะครับน้ำเข้าคาบูหมดเลยนะฮะมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ มีน้ำอยู่ในส่วนผสมนะ เครื่องยนต์มันก็ไม่ติดแล้วนะครับ อันนี้เฮอริเคนสองร้อยซีซีนะ รุ่นนี้มือหนึ่งไม่มีแล้วนะทางร้าน มีแต่มือสอง นี่ นี่ก็เป็นงานซ่อมบำรุงหมดเลยนะนี่ มีทีมช่างพร้อมให้บริการหมดเลยนะครับ ครบจะพาดูเลยนะ อันนี้รุ่นอะไรไม่แน่ใจนะ อยากดูก่อนไม่แน่ใจมันเป็นรุ่นอะไรนะตรงนี้ ไม่มี <laughs> ไม่มีตาแบนติดแล้วนะ <laughs> ขออภัยขออภัยนะรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ น่าจะเป็น Konik นะดูหน้าดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็น Konik นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น รถที่รอซ่อมนะฮะรอบิ้วอยู่นะครับ นี่เต็มเลยนะฮะตอนนี้เต็มลาน เต็มลานทดลองรถด้านหลังหมดเลยนะครับ เป็นรถที่ จะรอบิ้วนะครับจะทำขายด้วยนะฮะทำขายมือสองด้วยนะครับ อ่า อ่าสำหรับตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะที่อยู่ในเชียงรายหรือพะเยานะครับรถมีปัญหานะ รถ Atv มีปัญหาตอนนี้เรามีศูนย์ซ่อมแล้วนะครับศูนย์ซ่อมที่เปิดเต็มตัวเลยนะครับอะไรทุกชิ้นส่วนมีนะครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อ่า ท่านใดสนใจสอบถามเรื่องอะไรนะฮะสามารถโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับหรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ไลน์ลิงก์เพจนะครับผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม อ่า มีเพียบเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับรถเก่าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะให้ทีมช่างนะครับทำการบิ้วนะครับทำใหม่หมดเลยนะครับผมยกเครื่องใหม่นะครับอ่าทำสีโครงใหม่นะครับอ่าแก้ไขใหม่ยางอะไรก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเราจะทำบิ้วขายเป็นมือสองนะครับเดี๋ยวก็กลับมาดูสภาพกันอีกทีนะว่า อ่าระหว่าง before กับ after นะ คนละเรื่องแน่นอนนะครับนี่มอเตอร์ไซค์ก็มีนะอันนี้ Honda อันนี้ผมเกิดไม่ทันนะผมไม่รู้จักยี่ห้อนะแต่รู้จักเป็นแบรนด์ Honda นั่นเองนะครับเพราะว่าโลโก้เขาติดตรงนี้แหละ Honda เป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับ สองล้อหลังนะครับ เพียบหมดเลย อ่าเพราะตอนนี้เราได้ทีมงานของช่างนะครับที่ อ่าเราเหมามาเลยนะครับเพื่อมาซ่อม Atv โดยเฉพาะนะครับผมเป็นช่างที่มีประสบการณ์มากพอสมควรเลยนะครับผม แก้ปัญหาซ่อมจบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ อ่าถ้าเราไปซ่อมจากร้านภายนอกนะครับอันนี้นะมันเราไม่ได้ดูถูกร้านนะแต่มันซ่อมไม่ค่อยจบนะครับเพราะว่า อ่าเขามาเจอเครื่อง Atv เนี่ยซึ่งไม่ใช่เป็นเครื่องที่เขาเจอตลอดเนี่ยมัน อาการมันไม่ค่อยจบนะครับมันต้องให้ช่างที่เขาอ่า มาในทางนี้นะครับทำรถอ่า Atv โดยเฉพาะเนี่ยเขาจะรู้นะครับรู้ถึงปัญหาแล้วก็รู้วิธีแก้ไขแบบซ่อมจบๆเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องได้ซ่อมหลายรอบนะครับ เทียบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับห้าร้อยห้าสิบนะฮะมีสองคันเลยสีส้มวันนั้นผมถ่ายคันสี อ่าสีดำให้ดูนะครับเป็นรุ่น King Cobra ที ไฟว์ นะครับผม มีสองคันนะครับ สองคันนี้น่าจะไม่ขายนะครับนะเบื้องต้นที่ผมสอบถามนะอันนี้เขาจะบิ้วขายนะครับให้กับ อ่าทาง เจ้าของร้านนะครับเขาจะเอาทั้งสองคันเลยนะไว้ใช้นะครับอ่า ไว้ขี่ลุยสวนนะครับเพราะว่าเครื่องใหญ่นะครับห้าร้อยห้าสิบเนี่ยลูกสูบโตนะครับแรงท้องนี่บอกได้เลยว่าจัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขับเคลื่อนด้วย สี่ล้อนะครับผม นี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นระบบเพลานะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมทางร้านไม่นำรถ Atv ที่แบบ อ่าซีซีน้อยกว่านี้น้อยกว่าห้าร้อยหรือว่าสี่ร้อยเนี่ย แต่อยากได้เป็นระบบเพลาเนี่ยอย่างตระกูลหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเนี่ยอยากได้เป็นแบบเพลาขับเคลื่อนเนี่ยทำไมทางร้านไม่นำมาขายอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าราคานะครับ อ่า หลักๆเลยก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะฮะราคามันค่อนข้างสูงนะครับอ่าแล้วเรามาขายตามโซนแบบนอกเมืองอย่างเงี้ยอ่าเชียงรายอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยกำลังซื้อเนี่ยอย่างผู้ซื้อเนี่ยกำลังซื้อก็อาจจะไม่ถึงกันนะครับผมมันขายยากนั่นเองนะครับราคาก็เลยสูงนะครับราคาสูงขายยากนะครับ มันก็เลยไม่คุ้มนะครับทางร้านก็เลยนำรถที่แบบอ่าราคาที่แบบ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ย สามารถเข้าถึงกันได้นะครับ ก็เลยนำมาขายกันดีกว่านะครับ และอย่างเนี่ยเวลาซ่อม service มันก็ง่ายด้วยนะครับสำหรับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สองล้อหลังเนี่ยมันซ่อมได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบเพลาเนี่ย อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อันนี้จึงเป็นที่ ที่ไปที่มานะครับทำไมทางร้านไม่นำเอาเป็นแบบระบบเพลามาขายนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลอง request นะครับ เข้ามาสอบถามดูก่อนได้นะครับผมทางร้านสามารถหาให้ได้นะ อย่างผมก็เคยขายอยู่นะครับ เป็นรุ่นไฮซันนะครับ ไฮซันฟร็อกหรือเปล่านะฮะผมจำ จำไม่ค่อยได้แล้วถ้าจำผิดจำถูกขออภัยด้วยเป็นรุ่นไฮซันกันแล้วกันนะฮะห้าร้อยห้าสิบนะที่ผมเคยขายนะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นบาทนะครับ นี่ค่อนข้างสูงเลยนะ ซื้อรถเก๋งมือสองได้หนึ่งคันเลยนะ อ่ะเป็นไฮซันนะอันนั้นลูกค้าก็ดูมาจากเพจของ Klion นะแล้วก็ติดต่อสอบถามมาทางร้านอยากให้ทางร้านสั่งให้ทางร้านก็สามารถสั่งให้ได้นะครับ แต่ถามว่าสั่งมาขายหน้าร้านไหมไม่นะครับผมจะสั่งให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ อ่า โอเคนะถ้าพี่น้องท่านไหนนะที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไหล่รถ Atv นะสอบถามเราได้นะครับ เรามีพร้อมหมดเลยนะครับ เพียบนะ ช่างก็มีหลายคนละนะฮะแต่ก่อนผมอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้มีช่าง ที่เขาชำนาญการด้วยนะก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอะไรที่สอบถามเข้ามาผมไม่ทราบเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอบถามช่างให้อีกทีนะครับผม โอเคคลิปนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับ กด subscribe นะครับผมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ